When Evil Lurks ปี 2023 เรื่องราวเริ่มต้นในชนบทที่ห่างไกลและเงียบสงบในประเทศอาร์เจนตินา ในขณะที่เปโดรและจิมมี่สองพี่น้องกำลังพักผ่อนก็ได้ยินเสียงปืนดังในป่าใกล้บ้านทำให้คาดเดาว่าน่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เพราะเป็นเสียงปืนพกไม่ใช่เสียงปืนไรเฟิลของพวกล่าสัตว์ จึงพากันหยิบปืนเพื่อออกไปดู แต่เกรงว่าจะมีอันตราย เพราะมืดมากแล้ว จึงตกลงกันว่าจะไปตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อทั้งสองเข้าไปสำรวจในป่า ก็ได้พบกับศพคนตายอย่างสยดสยอง ที่ร่างกายเหลือเพียงแค่ท่อนล่างเท่านั้น จิมมี่ที่เป็นน้องชายได้สันนิษฐานว่าอาจเป็นเสือพูม่าเพราะเคยมากินแพะของรุยส์ที่เป็นเพื่อนบ้าน ขณะเดียวกัน เปโดได้เจอกระเป๋าตกอยู่ จึงเปิดดูจึงได้พบกับอุปกรณ์แปลกๆอยู่หลายอย่าง และในนั้นยังมีสมุดบันทึกที่อ่านไม่ออก โดยมีรูปของมาเรียกับแผนที่ไปบ้านของเธออยู่ในนั้นอีกด้วย ทั้งสองจึงเดินทางไปหามาเรียที่บ้านเพื่อถามหาความจริง มาเรียจึงบอกว่าชายที่พบในป่าน่าจะเป็นผู้ชำระบาปที่เธอกำลังรออยู่ เพื่อให้เขามาทำพิธีกรรม เพื่อขับไล่ปีศาจและกำจัดยูเรียลูกชายของเธอ เปโดกับจิมมี่จึงพากันเข้าไปดูในบ้าน ก็พบว่ายูเลียกำลังมีผิวหนังพุพองและกำลังเน่าเปื่อยชวนขยักขยงชวนอ้วก โดย1 ปีที่ผ่านมานั้น มาเรียได้แต่สวดภาวนากับพระเจ้าเท่านั้น เพราะกลัวรุยส์ที่เป็นเจ้าของที่ดินรู้ และจะมาฆ่าลูกชาย และไล่พวกเธอไปอยู่ที่อื่น เปโดกับจิมมี่ได้ไปหาตำรวจและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจมากนัก เพราะคิดว่าเรื่องปีศาจเข้าสิงมันไม่มีจริงแล้ว และได้แนะนำให้ไปบอกสาธารณสุขจะดีกว่า ส่วนศพครึ่งท่อนที่เจอต้องรอสอบสวนตามกระบวนการทำให้เปโดโมโหเป็นอย่างมากจนจิมมี่ต้องลากออกไป สองพี่น้องทั้งสองจึงไปบอกรุยส์ที่เป็นเจ้าของที่ดินว่าจะเอายังไงกันดี เพราะหากต้องหาขับไล่ปีศาจคนใหม่ต้องรออีกนาน เมื่อถึงตอนนั้นเชื้อปีศาจอาจแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน รุยส์จึงขอเวลาคิดก่อน ในขณะที่เขากำลังกินข้าวกับเมียที่กำลังท้อง เขาก็กินไม่ลง เพราะรู้สึกเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจึงคว้าปืนไปที่บ้านมาเรีย เมื่อเห็นสภาพเขามั่นใจว่าถูกปีศาจสิงแน่ๆ จึงจ่อปืนไปที่ยูเรีย แต่มาเรียได้มาห้ามเอาไว้ โดยบอกว่าใช้วิธีนี้ไม่ได้ เพราะหากใช้ปืนยิง มันจะยิ่งแย่ลง ต้องให้ผู้ที่กำจัดเป็นเท่านั้นมาลงมือฆ่า ในขณะที่ลุยส์กำลังลังเลว่าจะยิงหรือไม่ยิง ยูเรียที่ถูกปีศาจสิงก็ได้พูดท้าทาย บอกให้ยิงเลย มันจะได้เข้าไปสิงลูกในท้องของเมียของเขาแทน ลุยส์ได้กลับมานั่งในรถเพื่อคิดว่าในเมื่อฆ่าไม่ได้จะทำยังไงต่อดี เปโดกับจิมมี่ก็ตามมาพร้อมกับเมียของเขา ลุยส์เลยตัดสินใจนำร่างของยูเรียไปทิ้งให้ไกลจากหมู่บ้าน โดยให้สองพี่น้องช่วยเขาใช้ผ้าห่อร่างกายของยูเรียที่มีแต่น้ำเหลืองและพากันลากขึ้นรถกระบะอย่างทุลักทุเล ในขณะที่ขับรถอยู่ลุยส์ก็ต้องหักหลบกระทันหัน เพราะมีเด็กขี่จักรยานปาดหน้าเพื่อจะเข้าโรงเรียนและเมื่อไปจุดทิ้ง พบว่าร่างของยูเรียหายไปแล้ว โดยคาดว่าน่าจะตกแถวโรงเรียนตอนหักรถหลบเด็ก เปโดได้เสนอให้กลับไป เอาแต่ลุยบอกว่ามันจบแล้ว เพราะแถวโรงเรียนก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านมากพอ เช้าวันต่อมา เมียของลุยส์ได้ร้องโวยวายพร้อมกับเรียกลุยส์ให้ออกไปดูแพะตัวหนึ่งที่มีอาการผิดปกติ เมื่อเขาไปดูก็พบว่าแพะตัวนั้นถูกปีศาจสิง เขาจึงเล็งปืนไปที่มันเพื่อจะยิง แต่เมียของเขาได้หยิบขวานมา โดยเตือนลุยส์ว่าไม่ให้ฆ่าปีศาจด้วยปืน เพราะจะนำความโชคร้ายมาให้ แต่แพะตัวนั้นก็ทำเหมือนท้าให้เขายิง โดยเอาหน้าผากมาจ่อที่ปลายกระบอกปืน ลุยส์จึงลั่นไกทันทีที่แพะตาย ปีศาจก็ได้เข้าครอบงำเมียของลุยส์ เธอได้ใช้ขวานฟันที่หน้าของลุยส์สุดแรง หลังจากนั้นได้หันคมขวานเข้าหาตัวเอง และสับเข้าหน้าผากรัวๆจนตายไปอีกคน ในคืนนั้นขณะที่เปโดกับจิมมี่นั่งกังวลเกี่ยวกับเรื่องปีศาจที่ช่วยพากันนำไปทิ้ง และร่างหายไป จู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เมื่อเปิดออกดูก็พบว่าเป็นลูกชายคนเล็กของมาเรีย มาแจ้งข่าวว่ารุยส์กับเมียได้ตายไปแล้ว ส่วนแม่ของเขาก็หายไปและขออาศัยอยู่ด้วย เพราะไม่กล้ากลับไปอยู่ตามลำพัง เปโดจึงให้เขาไปอยู่อาศัยอยู่ในโรงนา แต่อยู่ได้เพียงคืนเดียวเท่านั้น พอถึงตอนเช้าให้รีบไปทันที โดยที่จิมมี่ไม่ค่อยเห็นด้วยนัก เพราะไม่เชื่อว่ามาเรียจะทิ้งลูกไปเฉยๆ ถึงตอนนี้เปโดก็เข้าใจแล้วว่าการที่พวกเขาพายูเรียทิ้งยิ่งทำให้ปีศาจออกอาละวาดโดยเล่นงานคนที่เกี่ยวข้องก่อน และหลังจากนั้นจึงเข้าครอบงำทุกคนในเมือง เขาจึงชวนจิมมี่หนีออกจากหมู่บ้าน และไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่เอาสิ่งของอะไรติดตัวไป เพราะกลัวปีศาจจะตามไปด้วย เมื่อไปถึงในเมือง เปโดให้จิมมี่ไปรอที่บ้านแม่ ส่วนเขาจะไปรับลูกๆ และเตือนซาบีน่าที่เป็นเมียเก่า เมื่อเข้าไปในบ้านเขาได้ ถอดเสื้อผ้าออก และบอกให้ลีโอผัวใหม่ของซาบีน่าหาชุดหมาให้เปลี่ยน แน่นอนว่าลีโอไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงเรียกซาบีน่าให้มาดู เมื่อเธอเห็นสภาพก็เริ่มต่อว่า โดยที่น้องหมาได้ไปดมเสื้อผ้าของเปโดถอดเอาไว้ เมื่อเปโดได้ชุดใหม่ จึงนำชุดเก่าไปเผาทิ้งหน้าบ้าน เพราะกลัวว่าความชั่วร้ายจะตามมาเจอ เมื่อกลับเข้าไปในบ้าน เปโด ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นและบอกให้ทุกคนรีบหนีเพราะเชื่อว่าอีกไม่นานความชั่วร้ายของปีศาจจะแพร่กระจายมาถึงแต่ก็ไม่มีใครเชื่อในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่น้องหมาที่ดมเสื้อผ้าของเปโดก็โดนปีศาจเข้าสิงมันได้งับหัววิกกี้ลูกสาวของซาบีนาที่มีกับลีโอเข้าไปใต้โต๊ะและกัดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซานติโนลูกชายคนเล็กของเปโดที่เห็นเหตุการณ์จึงไปบอกลีโอเมื่อลีโอก้มลงดูใต้โต๊ะน้องหมาก็คาบวิกกี้วิ่งออกจากบ้านลีโอจึงรีบวิ่งตามไปเปโดรู้ว่าปีศาจได้ตามมาถึงแล้วจึงบอกให้ซานติโนรีบไปเก็บกระเป๋าโดยเขาได้ไปหาใจลูกชายคนโตที่เป็นออทิสติกและอุ้มออกจากเตียงขณะที่ลงมาชั้นล่างก็ได้เจอกับลีโอที่กลับมาเอาปืนลูกซองและวิ่งออกไปเพื่อยิงน้องหมาเปโดจึงวิ่งตามพร้อมตะโกนบอกว่าไม่ให้ใช้ปืนฆ่ามันแต่ก็ห้ามไม่ทันเพราะลีโอได้ฆ่ามันด้วยปืนไปเสียแล้ว เมื่อเปโดกลับไปที่บ้านซึ่งเขาก็พบว่าวิกกี้ได้กอดซาบีน่าอยู่หน้าบ้านในสภาพปลอดภัยไร้แม้กระทั่งแมวข่วนทำให้เขารู้ว่านี่ไม่ใช่วิกกี้เด็กผู้หญิงที่น่ารักคนเดิมอีกต่อไปแล้วเขาจึงกลับเข้าไปในบ้านเพื่อพาลูกทั้งสองหนีขณะเดียวกันวิกกี้ก็ได้บอกว่าซาบีน่าพ่อกำลังจะมาฆ่าแม่และตอนที่เปโดขับรถออกมาเขาก็เห็นลีโอขับรถชนซาบีน่าอัดกำแพงจนเละและเมื่อลีโอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าวิกกี้เต้นอยู่ด้วยความดีใจเปโดได้ไปรับจิมมี่กับแม่และได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับแม่ฟังซึ่งมีแต่เรื่องของซาบีน่าเท่านั้นที่เขาไม่พูดเพราะกลัวเด็กๆจะได้ยินและเสียใจขณะที่เดินทางแม่ได้บอกกฎ7ประการที่มีไว้ป้องกันปีศาจเข้าสิง 1. ห้ามใช้ไฟฟ้า 2. ห้ามอยู่ใกล้สัตว์ 3. ห้ามนำสิ่งของใดๆที่เป็นของพวกมันมาอยู่ใกล้ตัว 4. ห้ามทำร้ายพวกมัน 5. ห้ามเรียกชื่อของปีศาจ 6. ห้ามยิงพวกมันด้วยปืนแต่พอถึงกฎข้อที่ 7 เธอก็ไม่ยอมพูดต่อ ใจนั้นเป็นออทิสติกที่พูดไม่ได้แต่เขาเริ่มส่งเสียงครางดังมากขึ้นเรื่อยๆเปโดรู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเงียบลงก็คือไอศครีมแอปเปิล ในขณะที่เติมน้ำมันเขาจึงไปหาซื้อแต่ก็ไม่มีแถมเงินก็ใกล้จะหมดแม่จึงเสนอว่าคงต้องเข้าไปในเมืองเพื่อหาซื้อไอติมในขณะที่กำลังจะขับรถออกไปซาบีน่าก็โทรเข้ามือถือของแม่และขอพูดกับเปโดเขาจึงออกไปคุยนอกรถโดยซาบีน่าบอกว่าเขาต้องการลูกคืนแต่เมื่อเปโดปฏิเสธและบอกว่าเธอไม่ใช่ซาบีน่าเธอจึงบอกว่าและจะรู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้างเมื่อจิมมี่ออกมาตามเปโดจึงได้เล่าเรื่องของซาบีน่าให้ฟังพร้อมกับร้องไห้เสียใจเพราะเป็นคนนำพาปีศาจไปหาจิมมี่จึงปลอบใจ และบอกว่าจะพาไปหามิต้าที่รู้วิธีสู้กับปีศาจและอาจยืมเงินเธอได้ เมื่อไปถึงจิมมี่ได้บอกมีต้าให้อยู่บ้านของเธอเท่าไหร่ก็ได้ เพราะที่นี่ปลอดภัย เพราะไม่ใช้ไฟฟ้า โดยเงินที่จะยืม เธอก็บอกว่ายังไม่มี เพราะเป็นวันอาทิตย์ต้องไปรอเบิกในวันพรุ่งนี้ เปโดจึงจำใจตกลง ในคืนนั้นขณะที่เปโดได้เผลอหลับไปตอนเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนใจในรถ เพราะใจนั้นไม่ชอบเจอคนแปลกหน้า ซาบีน่าในสภาพที่ร่างกายเต็มไปด้วยเลือดก็มาถึง และยืนจ้องใจและใช้เลือดทาไปทั่วรถ หลังจากนั้นจึงเข้าไปในบ้านที่ทุกคนกำลังหลับเพื่อตามหาซันติโนแม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว เห็นสภาพของเธอก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่อดีตลูกสะใภ้จึงบอกให้จิมมี่ไปตามเปโด เมื่อเขาเข้าไปในห้องก็พบว่าซาบีน่าได้อุ้มซันติโนกระโดดจากระเบียงหนีไป เปโดกับจิมมี่จึงรีบไปตามหาแต่ก็ไม่พบ จึงพากันไปดูใจ ในขณะที่กำลังจะอุ้มใจออกมา มีต้าได้ห้ามเอาไว้ โดยบอกว่าใจนั้นถูกปีศาจสิงแล้ว และการที่ใจเป็นออทิสติก ยิ่งทำให้ปีศาจสิงได้เร็วมากอย่างไรก็ตามปีศาจต้องใช้เวลาสักพักเพื่อทำความเข้าใจว่าสมองของใจทำงานยังไง นั่นจึงทำให้ยังพอมีเวลาที่จะช่วยได้ พวกเขาจึงพากันเข้าไปปรึกษากันในบ้าน โดยมีต้าเสนอว่าต้องทำลายต้นตอให้สิ้นซาก โดยต้องใช้กฎ7ประการให้เคร่งครัด โดยเฉพาะข้อที่7คือ อย่ากลัวการปรากฏตัวของปีศาจ เพราะปีศาจจะกินความกลัวเป็นอาหาร แต่ติดปัญหาว่าจะไปหาต้นตอได้ที่ไหนจิมมี่จึงบอกว่าเขาสองคนรู้ว่าน่าจะอยู่ที่โรงเรียน เพราะทำร่างของอูเรียตกอยู่แถวนั้น มีต้าที่รู้ว่าสองพี่น้องเป็นคนเอาปีศาจไปทิ้ง ก็รู้สึกตกใจกับการกระทำโง่ๆของพวกเขา เปโดกับมีต้าจึงได้ไปตามหาอูเรีย ส่วนจิมมี่ได้ออกตามหาซันติโน จิมมี่นั้นขับรถจนเจอผู้หญิงเดินอยู่กลางถนน แต่เมื่อขับเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นซาบีน่าที่กำลังดึงชิ้นส่วนร่างกายของซานติโนออกมากินอย่างอร่อย จิมมี่ที่รับกับความสยดสยองไม่ไหว จึงได้ขับรถพุ่งชนเธออัดเข้ากับต้นไม้จนหัวเละ ภาพตัดกลับมาที่บ้าน ใจที่ปกตินั้นเดินเชื่องช้า ก็กลายเป็นคนเดินปกติ ย่าที่เห็นแบบนั้นจึงรู้สึกแปลกใจปนตกใจ และพอเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ทางด้านเปโดกับมีต้าเมื่อเข้าไปในโรงเรียนก็พบว่าเด็กๆนั่งอยู่ในห้องเรียนมืดๆ มีต้าได้เข้าไปถามหาและถามหาอูเรีย แต่ก็ไม่มีใครกล้าตอบ มีเพียงเด็กหญิงคนหนึ่งที่ทำเสียงส่งสัญญาณให้เงียบ พร้อมกับมีเลือดไหลออกจากปาก ทั้งสองจึงพากันออกไปข้างนอก ในขณะที่กำลังปรึกษากันว่าจะไปตามหาที่ไหน ก็มีเด็กชายคนหนึ่งปั่นจักรยานเข้ามา เมื่อเขาถูกถามถึงอูเรีย จึงบอกว่าอยู่ที่บ้านพักครู พร้อมกับชี้บอกทาง เปโดกับมิต้าจึงรีบขึ้นรถเพื่อไปตามคำบอก แต่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็วิ่งมาและบอกว่าอูเรียอยู่บ้านของเธอ โดยพ่อกำลังรักษาเขาอยู่ เปโดที่เริ่มรู้สึกว่าโดนปั่นหัวเล่น จึงลงจากรถและทำร้ายเด็กหญิง ทั้งสองได้กลับเข้าไปสำรวจในโรงเรียนอีกครั้ง เปโดได้ไปเจอเวทีแสดงที่มีคราบปูนขาวดับกลิ่น โดยมีค้อนวางอยู่ เมื่อเขางัดพื้นเวทีออก ก็พบว่ามีศพครูหลายคนถูกโรยด้วยปูนขาวดับกลิ่น และนอนทับร่างอูเรียอยู่ในนั้น มีต้าจึงเตรียมอุปกรณ์สำหรับฆ่าปีศาจพร้อมกับบอกให้เปโดนำตัวอูเรียขึ้นมา เพราะต้องใช้อุปกรณ์กับท้ายทอยของมัน แต่เปโดดึงยังไงก็ไม่ขึ้น เขาจึงมองหาอุปกรณ์ที่ใหญ่กว่าค้อนเพื่องัดพื้น จู่ๆเด็กหญิงที่เขาทำร้ายก็เข้ามาบอกว่ามีขวานอยู่ที่ห้อง เขาจึงรีบไปเอาโดยไม่ฟังเสียงห้ามของมิต้าที่บอกว่าปีศาจต้องการให้แยกออกจากกัน เมื่อเปโดเข้าไปอีกประตูได้ถูกล็อกจากด้านนอกทันที พร้อมกับมีเสียงของมิต้าที่ถูกทำร้าย เมื่อดูผ่านกระจกประตูก็พบว่าเด็กๆพากันลากมิต้าออกไป พร้อมกับใช้ค้อนทุบหัวเธอไปด้วย เปโดได้พังเปิดประตูออกมา ก็พบว่าร่างของอูเรียได้ลุกนั่งและยิ้มเหมือนเยาะเย้ย เขาจึงใช้ขาอุปกรณ์ที่พังตีหัวจนยับ แต่ปรากฏว่ามันได้ลุกขึ้นมายืน โดยเปลี่ยนร่างกายเป็นเด็กชายที่ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด มันได้เดินผ่านเปโดที่นั่งอยู่ และเอาเลือดปลายหน้าผากของเขา และพาเด็กๆทั้งหมดเดินออกไปกลางทุ่งและมุ่งหน้าเข้าเมือง เปโดกลับไปที่บ้านของมิต้าก็พบว่าจิมมี่ยืนรออยู่ โดยที่ใจกลับไปเป็นออทิสติกเหมือนเดิม ส่วนแม่ของเขาได้หายตัวไป ทั้งหมดได้พากันกลับไปที่ชนบท จิมมี่ได้ไปดูที่โรงนา ก็พบว่าลูกชายคนเล็กของมาเรียยังอยู่ที่นั่น และได้สารภาพกับจิมมี่ว่าเขาเป็นคนฆ่าหันศพคนไล่ปีศาจในป่า เพราะมีเสียงบางอย่างสั่งให้เขาทำ หลังจากนั้นเขาได้เอาเนื้อไปให้หมูและได้กินบางส่วน โดยที่เขาได้ทำกับแม่แบบนั้นเช่นเดียวกัน ทางด้านของเปโดหลังจากเอาไอติมแอปเปิลในตู้เย็นให้ใจกิน และก็ไปก่อไฟเตาผิง เมื่อหันกลับมาดูก็พบว่าลูกชายกำลังสำลักไอติม เขาจึงช่วยโดยการเอามือล้วงคอ แต่สิ่งที่ออกมากลายเป็นเลือด ตามด้วยเส้นผมสีบลอนด์สุดท้ายเขาก็คายจี้ของย่าออกมา เปโดจึงรู้ว่าใจได้กินแม่ไปแล้ว เพราะถูกปีศาจเข้าสิง เขาจึงจับใจโยนเข้าเตาผิง ปล่อยให้ร่างของเขาถูกเผา เพื่อที่ปีศาจจะถูกฆ่าให้สิ้นซาก หลังจากนั้นเขาได้ออกมาหน้าบ้าน และร้องไห้ฟูมฟายออกมา เพราะไม่สามารถปกป้องครอบครัวจากปีศาจอย่างที่ได้ตั้งใจเอาไว้ และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง